ธรรมบรรยายยามเช้าเนาะ วันนี้เป็นวันสำคัญ สำคัญทางพระพุทธศาสนาคือวันอาสาฬหบูชา ตรงกับวันเสาร์ที่ 24 เดือน กรกฎาคม 2564 หลวงพ่อมาพบปะก่อนฉันนิดหน่อยเนาะก่อนฉัน ภัตตาหาร วันนี้ก็คงไม่คึกคักเท่าไหร่เพราะเกี่ยวกับโควิด เนาะ เจริญสุขเจริญในธรรมนะทุกท่านทุกคน หลวงพ่อเพิ่งมาแล้วก็ภารกิจบางอย่างเพิ่งจะ ผ่านไป เราก็เลยมีเวลานิดหน่อย ถ้ามีช่วงกลางวันอาจจะนิดหน่อยนะช่วงกลางวัน ตอนหลวงพ่อก็ พบปะ สักนิดเดียวไม่มากนะ ต่างคนก็ต่างมีภารกิจช่วงนี้ มีภารกิจเนาะ ให้ มันเป็นก็จะว่า มันหมุนเวียนเปลี่ยนไปนะ เขาเรียกว่าวาระมาครบรอบถ้าพูดถึงตามหลักนะถ้าพูดถึงว่าถ้าไม่ใช่วัน ถ้าไม่ใช่8 2 หนก็แน่นอนที่สุดก็เข้าพรรษาไปแล้วแหละเข้าไปแล้วแต่นี้เป็น8 2 หนก็เลยพรุ่งนี้พระเจ้าประสงค์ในศาสนาของเราก็อธิษฐานจำพรรษาพรุ่งนี้ วันนี้เป็นวันสำคัญวันอาสาฬหบูชา หลวงพ่อก็เลยอยากจะมาพบปะบางเล็กน้อยเท่านั้นเองเนาะ วันนี้หลวงพ่อ อยู่ในห้องส่งนะอยู่ <laughs> ในห้องส่ง ก็เรียกห้องส่งแล้วก็ไลฟ์สดบางเล็กน้อย อาจจะดูไม่นั่นเท่าไหร่เนาะ นี่คือในส่วนหลวงพ่ออยู่ในห้องส่ง ก็จะให้ดู กล้องข้างหลังบ้างอะไรบ้างไม่ใช่นะ อันนี้คือกล้องข้างหลัง หลวงพ่อส่องไปทางเขาเรียกว่าหน้าต่าง ในส่วนนี้ ก็ช่วงนี้ก็ฝนตก ฝนคงตกหลายๆที่ด้วยกันเนาะ หลายๆที่ด้วยกัน ที่วัดป่าบึงวังยาวฝนตก จริงๆตก ตอนเช้าๆนี่นะตอนเช้าๆเมื่อคืนก็มีบ้างเล็กน้อยแต่ตอน เมื่อ ก่อนที่จะไปบิณฑบาตนี่ก็ ลงหนักพอสมควร ลงหนักพอสมควรเนาะ ก็จะธรรมชาติก็เป็นอย่างธรรมชาติ เราจะไปหงุดหงิดกับธรรมชาติเลยนะ อย่าไปหงุดหงิดกับธรรมชาติ เรารู้ใจเข้าใจเข้าใจกับเรื่องธรรมชาติ ธรรมชาติของจิตของเราก็เหมือนกัน ไม่ใช่เฉพาะวันสำคัญวันนี้หรอกเราให้ความสำคัญแก่จิตใจของเรานะ เราให้ความสำคัญแก่ เขาเรียกว่าให้ความสำคัญแก่การกระทำของตัวเอง เราจะทำดี นะเราจะทำดีหมายถึงว่า เราไม่ต้องไปผัดวันประกันพรุ่งแล้วก็อีกอย่างก็ไม่ต้องนั่นนะ หลวงพ่อว่า ก็อย่าไปผัดวันอย่าไปบอกว่าพรุ่งนี้ค่อยทำมะรืนนี้ค่อยทำเงี้ย เนาะ เราทำเถอะ เราทำเนาะ หลวงพ่อบอกปากว่าทุกคน จิตใจฝักใฝ่คุณงามความดีนะ จิตใจเราฝักใฝ่คุณงามความดี อย่าไปฝักใฝ่อย่างอื่นให้มากกว่านี้เลย เราต้อง ฝักใฝ่คุณงามความดีให้มีคุณงามความดี ดองในเขาเรียกว่าถ้าดองในจิตใจของเราดองในขันธสันดานของเรา พรรษานี้ก็คงหลวงพ่อคงภารกิจคงไม่เยอะเพราะว่ามัน ตัดทอนไปเยอะเลยตัดทอนไปเยอะ บางทีหลวงพ่อถามไถ่บ้างทั้งโน้นบ้างทั้งวันอย่างนี้อย่างนี้วันเสาร์หลวงพ่อก็ ที่ 11 โมงหลวงพ่อจะไปที่สวทมหาสารคาม 11 โมงนะแต่ในส่วนที่บันทึกหลวงพ่อบันทึกอยู่นะแต่บันทึกแล้วบางทีถ้าพอไปได้หลวงพ่อก็ไปเองนะไปเอง ก็เก็บไว้ใช้ได้ เรามีเวลาบันทึกแล้วเก็บไว้ใช้ได้ อาจจะบอกวันเดือนปีอาจจะไม่ตรงกันเท่าไหร่นั่นก็ให้ทำความเข้าใจ หลวงพ่อเน้นให้ดูป่า เน้นดูป่า มีลมพัดเนาะมีลมพัดก็ ฝนยังลงเม็ดอยู่นะฝนยังลงเม็ดอยู่ ต้อง มา ให้เข้าใจเรื่องธรรมชาติธรรมชาติของจิตของเราก็ต้องฝึกนั่นแหละ เราต้องฝึกธรรมชาติของใจของเราต้องฝึกนะ ต้องทวนกระแสนะ ต้องทวนกระแส อย่าไปไหลไปตามกระแสนะ ถ้าไหลไปตามกระแสโอ้ไม่จบไม่สิ้นหรอกไม่จบไม่สิ้น เราทวน เราทวนกระแสหมายถึงว่า เราไหลทวนน้ำถ้าภาษาง่าย ถ้าไปทำดีก็หมายถึงว่าหนึ่งก็เรา มองเห็นแล้วโอ้เรามองเห็นช่องทางนี่เป็นต้น หลวงพ่อว่า ถ้ามีสมาธิเนาะ มีสมาธิจิต มั่นคง มั่นคงแล้วก็ มีสติมั่นคงแล้ว ความผิดพลาดก็จะมีน้อยนะ ความผิดพลาดความคลาดเคลื่อนอะไรสิ่งหลายอย่างก็จะมีน้อย ถ้าคนอื่นผิดพลาดแล้วก็ชี้แนะได้แล้วก็บอกได้ อย่าเป็นคนพลั้งเผลออย่าเป็นคนหลงลืมสติ ให้จิตใจเขาเรียกว่าอยู่จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวเป็นต้นนะไม่ใช่จิตใจโอ้ไม่รู้ไปไหนบ้างอะไรลักษณะยิ่งมาเจอสภาวะ เขาเรียกว่าโควิด โควิด-19 เนี่ย เจอไปโอ้ไม่ใช่น้อยขณะที่เจอไม่ใช่น้อยเนี่ยเขาหมายถึงว่า หลวงพ่อเรียกว่าฝากให้เอาธรรมะไปใช้ ถ้าไม่ธรรมะไปใช้ก็ยิ่ง ยุ่งไปใหญ่เลย ยุ่งเหยิงไปใหญ่เลย เราจะไปยุ่งกับเรื่องไม่เป็นเรื่องเนาะ เราอย่าไปยุ่ง พระ การที่ เราทำอยู่ปัจจุบันนี้ นี่เรา การเวลา ที่เราทำอยู่ปัจจุบันเนี่ย เราจะเห็น อกเห็นใจคนอื่นเห็นเราเห็นเขา เห็นตัว ตนของเรา เนาะเห็นตัวตนของเรา น้องพ่อไปข้างนอกไม่ได้เนาะน้องพ่อก็ อยู่ข้างในห้องส่ง อาจจะดูไม่ภาพไม่ดีเท่าไหร่ ที่มองเห็นริบๆโน้นคือพระศิวลี พระศิวลีนะตั้งไว้นานแล้วแหละตั้งไว้นานแล้ว เรามีคุณงามความดีนะ เราถึงจะ มีรากฐานทางด้านจิตใจ มั่นคง แต่ถ้าฐานคุณงามความดีแล้วไม่ดีแล้วก็เหมือนกับทางโลกอย่างนี้ เรามีฐานแห่งคุณงามความดีแล้วก็ ต่อไป มันก็จะมั่นคงเองเหมือนกับทางโลกทางโลกีทางโลกทางโลก ก็ฐานมั่นคง มีเขาเรียกว่ามีบ้านอยู่ มีที่ซุกหัวนอน มีทรัพย์สมบัติพอสมควรอย่างเงี้ย เราก็จะมีความสุขอีกระดับหนึ่งแต่ถ้าไม่มีเลยโอ้เนาะแต่ละวันเนาะน้องพ่อว่าแต่ละวัน ลำบาก ยากเย็นแสนเข็ญนะ แต่ขับเคลื่อนไปเนาะ คนอื่น หนักกว่าเราไหมเนี่ย คนอื่นอาจจะหนักกว่าเรา เราก็เช่นกันทีนี้ เราก็เช่นกัน นะเรา ต้องโอ้ มานั่งทบทวน ก็เรียกว่าขาขวาทับขาซ้าย ขาขวาทับขาซ้ายตั้งกายให้ตรง ตั้งกายให้ตรงเลย แล้วก็ดำรงสติให้มั่น ดูลมหายใจที่ลมหายใจเข้าพุทลมหายใจออกโธ อันนี้คือวิธีการหลักการเบื้องต้นในการทำสมาธิ ถ้าเราฝึกเป็นฝึกได้แล้วหมายถึงว่าเราอยู่สถานการณ์ไหนก็ช่าง เราก็ เอาสติกำกับการกระทำของเรานั่นนะ ขณะนี้เราทำอะไรอยู่อย่างเป็นต้น เวลานี้เราทำอะไรอยู่ เวลานี้เราคิดอะไรอยู่เรา มัน มั่นคงแล้วทีนี้มั่นคงทางด้านจิตใจฐานทางด้านจิตใจก็มั่นคง ฐานข้างนอกก็มั่นคง จะไปเอาสังขารร่างกายเป็นเกณฑ์บางทีไม่ได้นะไม่ได้ อย่างคนเฒ่าคนแก่อย่างนี้ ไม่ได้ฝึกได้หัด ขณะที่ไม่ได้ฝึกได้หัดเขาหมายถึงว่ามัน หลวงพ่อยังบอกว่า มันจะบกพร่องนะไม่รู้ไม่ยอมรับความจริง ไม่ยอมรับว่าเราปวดเราเจ็บ อะไรลักษณะ ไม่ยอมรับความจริง ถ้ายอมรับความจริงนะโอ้มันก็ปวดอย่างนี้เนาะมันก็เจ็บอย่างนี้มีไหมอย่างยกตัวอย่าง ในทีวีเยอะเยอะมากปวดแข้งปวดขาปวดโน่นปวดนี่ เวลาเขากินทำไมเขาหายเนาะ เวลาเราไปกินบ้างทานบ้างทำไมมันไม่หายเลยฉะนั้นทำไมมันไม่หาย ก็แสดงว่าเป็นกรรมเนาะ กรรมของแต่ละคน สร้างมาต่างกัน หนักเบาต่างกันอย่างนี้ ถ้าเรามาคิดว่าโอ้รายการ ที่หลวงพ่อบอกรายการ ธรรมะสะกิดใจ มันก็ผ่านไปแล้วตั้งแต่ตี 3ถึงตี 4ทางขึ้น FM 97 เมกะเฮิรตซ์ แต่เรื่องรายการพินิจรักพิทักษ์ด้วยใจสำหรับวันเสาร์นี้ เป็นวันสำคัญหลวงพ่ออยากไปเองแล้วก็อีกอย่างก็หมายถึงว่า ตอน มีที่สวทมหาสารคามนะคลื่น FM 106.5 เมกะเฮิรตซ์ 106.5 เมกะเฮิรตซ์ ที่สวทมหาสารคาม ก็ดูใน YouTube ได้ด้วยนะ ใน YouTube เป็นชื่อรายการก็ได้พินิจรักพิทักษ์ด้วยใจ หรือธรรมะสะกิดใจหรือชื่อพระอาจารย์ก็ได้ พระอาจารย์บุญทัน อฏฐกาโม ตอนนี้มีใครอยากจะปฏิบัติอยู่บ้าง มีใครอยากปฏิบัติมีใครอยากจะบวชอยู่บ้าง บวชไม่ใช่จำเพาะเจาะจงมานี้ก็ไม่ใช่นะน้องเราก็คงจะบอกไปเรื่อยๆถ้าเผื่อมีคนมาอยากบวชในพรรษาอยากบวชเราบวชสักกี่วันได้มาฝึกมาหัดอะไรลักษณะเนาะ บวชได้กี่วัน เราไม่บวชในพรรษาก็ได้ในพรรษาก็บวชได้อะไรลักษณะ ไม่ใช่มีพระธรรมวินัยห้ามนะอย่างยกตัวอย่างที่ว่าพระต้องโกนคิ้วพระโกนคิ้วพระไม่โกนคิ้วเป็นต้น จริงๆไม่มีในวินัยจริงอยู่แต่หมายถึงว่า วัฒนธรรมบางสิ่งบางอย่างธรรมะทำมาตั้งนานได้อย่างเป็นต้น ก็อย่าไป ถ้าสมมติเราไม่โกน นี่ก็ ถ้าติดสวยติดงามอยู่อันนี้ก็ลำบากเนาะ เราโกนทิ้งโกนทิ้งไม่เห็นเป็นไรต้องก็ขึ้นมาใหม่ วิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่มีในวินัยก็จริงอยู่แต่หมายถึงว่า วัฒนธรรมก็ดีแล้วก็ บรรพบุรุษของเราก็ดี หรือพ่อแม่เราไม่รู้กี่รุ่นแล้ว ไม่รู้กี่ชั่วโคตรกี่รุ่นแล้วอย่างนี้เป็นต้นก็ทำมา แล้วก็ตามนั้นแหละเราตามนั้นไม่ผิดไม่ใช่เรื่องหนักหนาสาหัสนะหลวงพ่อว่า ไม่ใช่เรื่องหนักหนาสาหัส ไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ข้องแวะในใจซะจนกระทั่งว่าตัดใจไม่ได้เลยลักษณะ ก็เมื่อว่าโกนผมอย่างนี้ทุกวันโกนก็โกนผม ทุกวันโกนวันโกนในที่นี้คือวันโกน14หรือ13ค่ำอย่างนี้เป็นต้นเนาะ ต้องเข้าใจ ไม่ใช่โกนวัน7ค่ำก็โกนนี้ก็ไม่ใช่ ก็ท่านบอกไม่ให้เกิน2 นิ้วประมาณ2 คุลีองคุลีประมาณนั้น ท่านก็กล่าวไว้ถ้างั้นก็มันก็ไม่ต่างจากวิสัยของชาวบ้าน รูปแบบของชาวบ้านคือพระเราเป็นผู้สันโดษเป็นผู้สันโดษแล้วก็ ไม่ ท่านสอนไม่ให้ติดสวยติดงามไง ตอนที่เรามาบวชนะอุปัชฌาย์ยังบอกเคสา คือผมทั้งหลายโลมาคือขนทั้งหลาย ก็ ตัดใส่บางเล็บก็ตัดนะอันนั้นตรงนั้นตรงนี้ ให้มันพอเหมาะพอควร ไม่ใช่ไป แต้มไปแต่ง มันก็ไม่ต่างจากวิสัยของชาวบ้าน วิสัยของชาวบ้านเขามีอยู่บ้างแต่แต่งเกินงามมันก็ไม่ดีแล้วแหละ ถ้าเราแต่งเกินงามมันเนาะ ไม่ดีเลย ไม่ดีเลย เราแต่งพอดีพอดีเนาะ เราอย่าไปแต่งมากกว่านั้นเลย แต่งพอดีพองามนี่แหละ อย่างนี้เรารู้เท่าทัน มันก็ว่าสาเหตุที่เราอยู่ปัจจุบันเนี่ย เราอยู่เพราะอะไรเพราะมีอากาศหายใจใช่ไหม เรายังไม่สะดุดเราอยู่เพราะข้าวเพราะน้ำ ปัจจัยที่มันเอื้อหนุนจุนเจือเราอยู่ตรงนี้แล้วทีนี้ถ้าไปคิดเอาง่ายๆก็หมายถึงว่า อาศัยสิ่งภายนอกอย่างอาหารนี้ เลือดเนื้อเลือดเนื้อเลือดอะไรบ้าง เรื่องสัตว์เลือดสัตว์ทั่วๆไปเนื้อสัตว์ที่ทั่วๆไป ตั้งเยอะแยะไปหมดเลย เราเคยคำนึงถึงชีวิตของเขาบ้างไหมล่ะ เราต้องคิดเนาะชีวิตของเขา ชีวิตเขาชีวิตเรา ถ้าเห็นอย่างนี้รู้อย่างนี้ว่าโอ้ก็ดีไป เนาะก็ดีไปถ้าเกิดไม่เห็นอย่างนี้เรามองข้ามไปไม่ใช่หรอก มันไม่ควรมองข้ามนะถ้าสมมติว่าผมเราเนี่ย มันร่วงไปหล่นไปติดกับไปอยู่กับถ้วยแกงหม้อแกงเนี่ยมันจะ ทานได้ไหมนี่ เป็นที่สะอิดสะเอียนเป็นที่โอ้ยอย่างนี้เป็นต้นแต่เวลาอยู่บนหัวเราลืมไหมอยู่บนศีรษะเราลืมไหม สิ่งสกปรกทั้งหมดถ้าเรารู้เลย คนนี้ มันมีหลายขี้นะขี้ใครขี้หูขี้ตาขี้ฟันอะไรนะ มีหมดเลย ขี้เล็บขี้อะไรมีทั้งหมดเลย อาหารใหม่อาหารเก่าทั้งนั้นแหละมันก็เป็นลักษณะนี้ เราต้องตามดูความจริง เนาะ เราต้องตามดูความจริงเห็นความจริง วันนี้หลวงพ่อ ก็มีเวลาไม่มากเท่าไหร่ แต่ก็ไปพบกันตอนนู้นเนาะไปพบกันตอนที่ รายการพิธีรักพิทักษ์โดยใจหลวงพ่อฝากด้วย ตอน 11 โมงเช้า ของวันเสาร์นี่แหละ ทางคืน สถานีวิทยุกระจายเสียงประเทศไทยจังหวัดมหาสารคาม 106.5 เมกะเฮิรตซ์ FM นะต้องเข้าใจ FM 106.5 เมกะเฮิรตซ์ เมื่อก่อนมี AM 531 ตอนนี้ก็เหลือไว้ AM แต่มันมีอะไรแอปพลิเคชันอะไรประมาณนั้น Facebook อะไรเพจนะ ในเฟซนะไม่ใช่ Facebook กับเฟซแล้วก็ ใน YouTube อะไรลักษณะก็ดูได้ติดตามได้ พิมพ์ชื่อเข้าไปก็ได้พิมพ์ชื่อเข้าไปที่ รายการพินิจด้วยรักพิทักษ์ด้วยใจ หรือชื่อรายการนะ ธรรมะสะกิดใจ ได้ชื่อหลวงพ่อบุญทัน อตถกาโม หลวงพ่อบุญทัน อตถกาโมยังมีคนถามมาอยู่นะว่าหลวงพ่ออยู่ที่ไหนจังหวัดอะไร หลวงพ่ออยู่วัดป่าบึงวังยาวตำบลเกิ้งอำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามนะ ตอนนี้ก็ยังชั่วหน่อยโควิดไม่ค่อยดังเท่าไหร่ที่เมืองสารคาม แต่แถวๆโอ้ยหลายจังหวัดเลยเนาะ เมืองโคราชก็ดีขอนแก่นก็ดีกาฬสินธุ์ก็ดีโอ้ยเจอ หนักอยู่ตอนนี้ หลายจังหวัด ที่ผ่านมาก็ มีสุรินทร์มีมันก็มีทั่วไปนั่นแหละมีทั่วไปมีร้อยเอ็ดมีนะ มีร้อยเอ็ด หนักหนักเหมือนกันนะ แต่เราก้มหน้าก้มตาทำคุณงามความดีประกอบสัมมาอาชีพเถอะถ้าเรา มีอาชีพเราก็ทำอาชีพของเราเรามีหน้าที่การงาน เราก็เอาเถอะ เอาเถอะหน้าที่การงานของเรา ทำงานให้มันบกพร่อง ทำให้มันบกพร่องน้อยที่สุด ถ้าเป็นไปได้ก็มันสมบูรณ์ ให้มีความสุขจากการกระทำให้มีความสุขจากการทำคุณงามความดีให้มีความสุขให้มีความสบายใจกับเพื่อนร่วมงาน สถานที่ทำงาน บางคนอาจจะเป็นเจ้าของบริษัทเจ้าของห้างร้านอะไรนะแต่บางคนก็ไปขายแรงงาน อาศัยเถ้าแก่ต่างคนต่างพึ่งพาอาศัยกันนะ ต่างคนต่างพึ่งพาอาศัยกัน มีเถ้าแก่เราต้องเห็นใจเถ้าแก่ มีลูกน้องเถ้าแก่ก็ต้องเห็นลูกน้องอะไรลักษณะ อย่าเอารัดเปรียบกันนะเอาพอดีพอดี หาความพอดี ทุกวันนี้ก็ต้านกันเยอะต้านกันพอสมควรบางโรงงานก็ ไม่ได้ปิดขณะที่ไม่ได้ปิดก็ ทั้งคนติด โควิดทั้งคนไม่ติดทำงานร่วมกัน มันเสี่ยงไหมโอ้เสี่ยงมากเลยนะ เสี่ยงมากเลย ถ้า หลักเกณฑ์จริงๆเนี่ย มันมีรูปลักษณะของมันอยู่นะ เราต้องเข้าใจแยกแยะ ถ้าเราไม่เข้าใจแยกแยะนะโอ้ย ลำบากเลยลำบากเลย มีใครติดตามหลวงพ่อบ้างเนาะหลวงพ่อเองนะโอ้คุณท็อปสิงห์ยะเมืองนะกำลังรับชม รับชมอยู่ที่ไหนเนาะ รับชมที่ไหนบอกหลวงพ่อเลยนะ หลวงพ่อด้วย แล้วก็มี ใครบ้างทีนี้ ไม่มีมีแต่คุณท็อป คนรู้จักกับหลวงพ่อไหม คุณท็อปรู้จักกับหลวงพ่อไหม แต่ท็อปอีกท็อปหนึ่งก็ รู้จักกับหลวงพ่ออยู่นะท็อปเขา น่าจะเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่มจรประมาณนี้ ท็อปอาจจะคนละท็อปก็ได้เนาะ อาจจะคนละท็อปก็ได้ คนนี้ เป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนั้นก็จริงๆเขา เรียกว่าเกิดมาร่วมโลกเดียวกันอยู่แผ่นดินเดียวกันโลกเดียวกันเนาะ ต้องเอื้อหนุนจุนเจือต่อกัน ต้องเห็นอกเห็นใจเห็นหัวอกเขาเห็นหัวอกเรา อย่าไปยัดเยียดความทุกข์ยากลำบากแสนเข็ญให้แก่คนอื่นเลย เราทุกข์ก็พอแล้ว เราทุกข์ก็แย่อยู่แล้วไปยัดเยียดให้คนอื่น ทุกข์มีทั่วไปนะก็เหมือนกับคำว่าพญามัจจุราชอย่างเป็นต้นมีเสนามาก ความทุกข์ก็เช่นกัน เสนามากเสนามาก ไม่รอดสายตาเข้าไปได้ ไม่รอดเงื้อมือเข้าไปได้ ความสุขก็เหมือนกันทีนี้ความสุขก็เสนามากเหมือนกัน แต่เราอย่าไปหลงทั้งสุขทั้งทุกข์กันเลย ถ้าสุขขึ้นมาก็หมายถึงว่าเราอย่าไปหลงอย่าไปหลง เราตามพิจารณาไปติดๆตามพิจารณาไปติดๆเลยนะ เพราะนั้นกำหนดมาแล้ว ก็นี่แหละคือวันนี้วันสำคัญ สำคัญทุกวันนั่นแหละ เราทำดีวันนี้มันก็ดีอ่ะ ถ้าวันนี้เราใครคิดไม่ดีทำไม่ดีวันนี้ก็มันไม่ดี วันเดือนปีไม่ได้ทำให้เราดีขึ้น เร็วลงมันไม่ใช่ มันไม่ใช่นะ มันต้องมาทำความเข้าใจ เมื่อ วันที่ผ่านๆมามันเป็นยังไงเนาะ เราตั้งหลักอยู่ตรงไหน เราตั้งหลักเป็นไหม เราตั้งไข่หรือยัง เราประกอบสัมมาอาชีพมีเงินมีเก็บบ้างไหมสมบัติที่หาได้มา สมบัติที่มีอยู่รักษาไว้ได้ไหม ที่หามาได้เคยได้เก็บบ้างไหมอะไรลักษณะเนาะ มันต้องควรได้เก็บเนาะมันต้องควรได้เก็บ วันนี้หลวงพ่อเฉพาะหลวงพ่อมีเวลาไม่มากเนาะ มีเวลาไม่มากก็ใช้เวลาบ้างเล็กน้อยที่มาพบปะ นะที่มาพบปะ ให้มีความสุขกันทุกๆคนนะให้มีความสุขกันทุกๆคน คนที่หลวงพ่อเอ่ยนาม หรือได้ทักบ้างอะไรบ้างก็ไม่เป็นก็อย่าไปเสียใจนะหลวงพ่อชื่นชมแล้วก็ขอบอกขอบใจคนที่ติดตาม คนที่ติดตามนะเอาคุณงามความดีในจิตใจของเรา วันนี้วันอาสาฬหบูชา พรุ่งนี้เป็นวันเข้าพรรษา วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 24 เดือนกรกฎาคม 2564 เป็นวันพระ 15 ค่ำขึ้น 15 ค่ำ เดือน 8 นะ เดือน 8 ที่ 2 8 แรกผ่านไปแล้ว ปีนี้เป็นปีอธิคมาสเป็นปี 8 2 หน วันนี้หลวงพ่อลาไปก่อนนะลาไปก่อน คุณพระคุ้มครอง คุณงามความดี คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุ้มครองเรา แล้วก็คราวหน้าพบกันใหม่เนาะสาธุ สาธุ สาธุ